คลิปวิดีโอตอนนี้นะจะเป็นเรื่องของการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูป แล้วก็การสแกน คิว อาร์ Code หรือไฟฉายรวมในแอปเดียวกันเลยนะครับ ที่จริงเราต่างคนต่างทำคนละแอปปกตินะครับ แต่เดี๋ยวเราเพื่อรวบรัด เราจะทำรวมกันในแอปเดียวเลยนะครับ ซึ่งแอปพวกนี้พวกกล้องถ่ายรูปก็จะมีแอปสำเร็จรูปเยอะแยะนะครับ หรือแม้แต่การสแกนหรือไฟฉายก็แล้วแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีติดไว้ที่โทรศัพท์มือถือนะแต่เดี๋ยวเราลองมาทำเองดูบ้างนะครับ ง่ายๆมือต่างๆนะครับเราก็จะเตรียมไว้เลย เตรียมไว้ สี่รูป อันนี้รูปเป็นรูปหน้าปกนะครับ รูปไฟฉาย รูปแทนกล้องถ่ายรูป รูปแทนที่สแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode นะครับ แล้วก็จะเตรียมไว้ สี่รูปตัวนี้ อ่า โอเค เมื่อเราได้รูปเทียบเตรียมพร้อม เราก็จะเข้าไปลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็คลิกที่ Create App แล้วก็ เข้า Google เข้าด้วย Google นะครับ Sign in ด้วย Google ก็จะเข้า Media ตอนนี้ผมเข้าแล้วผมก็เลยไม่ต้องป้อนรหัสเข้าไปนะครับ ก็จะมี work หนึ่ง อันนี้ก็คืองานเดิม เดี๋ยวเราจะสร้างงานโปรเจกต์ใหม่ คลิกที่ create project เราก็ตั้งชื่อเลยนะครับ Camera จะต้องมีเว้นวรรคไปได้นะครับ ต้องทำตามด้วย underscore bar แล้วก็ n แล้วก็ อ่า light นะครับ Camera scan light สามตัวเลย แล้วเราก็คลิกที่ next ก็ finish เลยนะครับ อ่า เราก็มาสู่หน้าจอตรงนี้ ชื่อโปรเจกต์จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไป เราก็จะมาเริ่ม ออกแบบโครงร่างหรือจัด Layout ก่อนนะครับอันดับแรก ตรง Title Bar ตรงนี้เราจะไม่เอาเลย นะ สมมติถ้าเราไม่เอาเราเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ไม่อยากให้โชว์นะ เราก็เอาคลิกตรงนี้ออก Title Visible ออก นะ อ่า ก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งมาอีกอันหนึ่งนะครับ <coughs> อ่า Title Visible ก็ถ้าเราคลิก ก็จะปรากฏให้ แต่ถ้าเราเอาออก นะครับ ก็จะมี ต่อมาที่ Component ที่ชื่อ User Interface แล้วเราก็ไปเลือก Image อันนี้เราจะทำหน้าปกของเราก่อนนะครับ เราก็เลือกมาวางไว้ Image พอใส่ Image เสร็จแล้ว โอเค ต่อไป Component ต่อไปเราก็ไปเลือก User Interface เหมือนเดิม แล้วก็ไปเลือกอ่า Label นะครับเลือก Label เราจะพิมพ์ข้อความตรงหน้าปกนิดนึงนะครับอ่า Label ก็จะแล้วก็ไปเลือกที่ Layout เลือกที่ General แล้วก็ไปเลือก Horizontal นะครับ Horizontal Arrangement มาวางไว้ข้างล่างปึ๊บ <coughs> ก็จะปรากฏอย่างนี้นะครับ ทาง All Component ก็จะแสดงอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะไปที่ Component ชื่อ User Interface แล้วเราก็ไปเลือก Button ปุ่มที่เราจะมาวางไว้ สาม ปุ่มนะครับ ไว้ในกรอบตรงนี้กรอบ horizontal ตรงนี้ ปุ่มที่หนึ่งแล้วเราก็ลากให้ครบ สาม ปุ่ม ปุ่มที่สองนะครับเห็นไหมจะยังอยู่ใน horizontal ตัวเดียวนะครับ ปุ่มที่สามลากต่อเป็น สาม ปุ่ม ไม่ได้นะครับ ต้องต้องให้อยู่ในปุ่มเดียวกัน <coughs> เราลบทิ้งก่อนก็ได้นะครับ delete ไป เราต้องลากให้ได้ให้ได้สามปุ่มปึ๊บอ่าให้เรียงกันอย่างนี้นะครับนะครับ ถ้าเราผิด <coughs> เราก็ลบทิ้งก่อนก็ได้ แล้วก็ลากมาไหม ให้อยู่ในเซตเดียวกันอันนี้นะครับ ตอนต่อไป เราก็จะมาเลือก Media นะครับ Media คำว่า Media ตัวนี้ แล้วเราก็จะมาเลือกอันแรกเลือก Camera ก่อนกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาวางข้างล่างนี้ปึ๊บ ตัว Camera นี้ก็จะเป็นแบบ None Visible Component ก็คือจะจะไม่แสดงตรงนี้นะครับ ต่อไป <coughs> ตัวเซนเซอร์ อันนี้ตัวสแกนนะครับ เราไปหาตัวเซนเซอร์ แล้วก็ไปเลือก barcode scanner ก็คือใช้ได้ทั้ง barcode ทั้ง คิว อาร์ code นั่นแหละครับ ก็ลากมาไว้เหมือนเดิม อ่า แล้วก็ปล่อย อันนี้ก็แบบเป็น non visible component เหมือนเดิมนะครับ อ่า ได้มา สอง ตัวละ ต่อไปอีกอันนึงก็คือไฟฉาย ได้กล้องถ่ายรูปละ ได้สแกนเนอร์ละ ต่อไปไฟฉาย ตัวไฟฉาย ตัว light ตัวนี้นะครับ เราก็ไปคลิกที่ปุ่มที่สามนะครับ ปุ่มที่สาม เราจะให้เป็นรูปไฟฉาย เราก็ไปกำหนด ตรงนี้ก่อนที่ ซี หนึ่ง ตัวนี้ก่อนเพื่อให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปกำหนดที่คำสั่งทีหลัง เราไม่ต้องมีตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกัน เราไปคลิกที่สกรีนหนึ่งเพื่อปรับ เนาะ นะครับ ปรับให้อยู่กึ่งกลาง <coughs> อยู่กึ่งกลางก่อนอะไร ให้อยู่เป็น center นะครับเป็น center เห็นไหมครับ แนวนอนเป็น center สวยๆ สีพื้นมีดีไหมสีพื้นนะครับ เดี๋ยวลองดู สีพื้นเราก็ พอปรับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว Image ปรับ screen เป็น center เสร็จปรับ Image ก่อนอปรับ Image ตัวนี้ให้เป็น Fill Parent ก็คือให้เต็มหน้าความกว้าง ให้เต็มเวลาแสดงรูปภาพนะครับ หรือจะให้ใครจะเต็มหน้าจอก็ได้นะครับ แต่ต้องดูขนาดของรูปที่เรามาด้วย ต่อไปเราจะใส่รูปภาพละนะครับ เราจะต้องอัปโหลดรูปภาพขึ้นมาก่อนนะ Image หนึ่งนะครับ ตรงนี้ Picture นะอัปโหลดไฟล์ เราจะเอารูปอะไรที่เป็นหน้าปกจำได้ไหมครับ แล้วคลิกที่ Upload Asset อ่าจะจะมาโชว์ตรงนี้ สังเกตนะครับเวลาเราเอาเมาส์มาวางไว้ หรือคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อ preview คลิกที่ไฟล์ <coughs> ว่าเป็นรูปที่เราต้องการจริงไหมอ่า พอเราคลิกเห็นไหมรูปก็จะมาโชว์ ตัวแสดงตัวอย่างตัวนี้ให้เราดู อ่า โอเคนะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จรูปให้ทำหน้าปก เราก็อัปโหลดขึ้นมาทุกรูปเลย นะครับ อัปโหลด กล้อง <coughs> อัปโหลด บาร์โค้ด แล้วก็อัปโหลดไฟฉาย อ่า เราก็จะได้สี่รูปครบตามจำนวนละ นะครับ ทั้งรูปหน้าปก ทั้งรูปแทนปุ่มคาเมล่ากล้องถ่ายรูป รูปบาร์โค้ด แล้วก็ไฟฉายนะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อย <coughs> เราก็ปิดตัวนี้นะครับ ปิดเสร็จละ เราก็ไปเริ่มละนะครับ เราคลิกที่ label หนึ่งก่อน label หนึ่งตรงนี้ข้อความตรงนี้เอ๊ะเราจะให้ให้ให้พิมพ์คำว่าอะไรดี เราบอกอ่าเราบอกผลงานของพวกเรา ครับ อืมผลงานของพวกเรา ติดไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ตรง label เนี่ยเราจะเปลี่ยน background ขนาดตัวอักษรก็ได้หมดนะครับอ่าเราเท่ากับสิบหก อ่า สี เอาเต็มพื้นไหมกว้างอ่า นะครับจัดกึ่งกลาง Text alignment ให้เป็น center ก็อยู่กึ่งกลาง สีพื้นนะครับ สีพื้นจะสีอะไร เอาสีส้ม สีนี้ก็ได้ อ่า โอเค สีเขียวนะก็ทำงี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวนี้อีกทีนะครับ ลองใช้ตัวแนวนอนตัวนี้เราไม่กำหนด เรากำหนดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะ ลองดูนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อ้าว อ๋อ โทษที เราเป็นความสูงไปนะครับ เราต้องคลิกที่ เลเวลหนึ่ง อันนี้ความสูงผิดไป ความสูง อัตโนมัตินะ ปกติ ความกว้างนะ ความกว้างเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ให้เต็มนะครับ เราไม่ให้เต็ม เสร็จแล้วเราก็ทำให้เป็น โอเค เรียบร้อย อ่า ต่อไปเรามาดูปุ่มเครื่องมือนะครับ ตรง horizontal horizontal ก็ได้นะครับ horizontal ตรงขอบขอบตรงนี้นะ เราจะใส่สีให้เขาก็ได้นะครับ ใส่สี ใส่สีเหลือง อ่า ปึ๊บ อ่า นี่คือนะครับ horizontal สีพื้น background color เป็นอะไร เสร็จแล้วต่อไปเรากำหนดทีละปุ่มละ ปุ่มที่หนึ่งนะครับ ปุ่มที่หนึ่ง อ่า เราลองใช้ขนาดพิกเซลบ้างดีกว่านะ ความกว้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แปดสิบ แปดสิบ พิกเซล ความกว้าง แปดสิบ พิกเซล อ่า แล้วเราดูซิว่าขนาดพอดีไหม โอเค นะครับ ปุ่มที่สองก็เช่นเดียวกัน เราใช้ แปดสิบ พิกเซล ปรับได้นะ ถ้าเราหลังจากที่เราทำแล้วไม่ได้ขนาด เห็นไหม เราสามารถปรับได้เป็นอะไร เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เป็นพิกเซลก็ได้นะครับ แปดสิบ เท่าๆกัน โอเค เราได้สามปุ่มละ อ่า ทีนี้เราต่อไปเราก็จะทำยังไง เราก็มาดูว่าไอ้รูปภาพตรง เราจะมาใส่รูปภาพตรงนี้นะครับ ในระหว่างปุ่มตัวนี้ เราก็ไปคลิกที่ button หนึ่ง เราก็ไปเลือกรูปภาพนะครับ เราต้องมาที่ตรงนี้ <coughs> image ตรงนี้นะครับ คือถ้าเรายังไม่ได้อัปโหลดไฟล์เราคลิกตรงนี้ แต่ถ้าเราอัปโหลดแล้ว ชื่อไฟล์รูปภาพจะมาปรากฏในช่องนี้ เราก็เลือก Camera อ่า เห็นไหมครับ รูปมา แต่ตัวอักษรบางอยู่ เราก็ลบตัวอักษรออกเสีย text อ่า ก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะมาดู button ที่สอง เราก็ไปเลือกรูปภาพ เป็นบาร์โค้ด อ่า แล้วก็ลบข้อความออก อ่า button ที่สาม ก็จะเป็น ไลท์ไฟฉาย อ่า เห็นไหมครับ เราก็ลบข้อความออกตรงเทคออก จะได้ไม่บังรูปภาพ โอ้โห ก็ได้ออกมาสวยงาม พอเราได้เสร็จเรียบร้อย แค่นี้นะครับ เราก็จะมาเขียนโปรแกรมเลย โอ้โห รวดเร็ว เราก็มาที่ blocks นะครับ <coughs> เราก็จะเริ่มเขียนละ เราก็ไปที่ปุ่มที่หนึ่งก่อน เราจะให้แสดงอะไร button หนึ่งนะครับ เราบอกถ้าคลิกปุ่มนี้ when button click นะ จะให้เกิดอะไรขึ้น Camera เราก็ไปที่ Camera อ่า เราก็ไปหาคำว่า ขอ take picture ถ่ายรูปนะครับปึ๊บ เราก็ไปวางไว้ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งปุ่ม Camera นะครับ ไปเลือกอีกอันนึง หลังจากที่เราถ่ายแล้ว when after picture นะครับ เราก็ไปเลือก image นะ image ก็ไปเลือก image picture image picture อ่าตัวนี้ set image picture ไปต่อไว้ นะครับ ให้แสดงรูปภาพที่ถ่าย <coughs> หลังจากกดหลังจากกดปุ่มละ แล้วเราก็ไป กับค่าตัวแปรตัวนี้ เราคลิปปกตินะครับ คลิปปกมาไปวางไว้นะ ก็จะขึ้นครับว่า get image เราก็เลือก get image ปิดท้ายก็เรียบร้อยไปหนึ่งปุ่ม นะ label นะครับ ไป label หนึ่ง label หนึ่งก็คือ เลือก get label text get label text อืม นะ set label text มาต่อตรงนี้ นะครับ อืม เดี๋ยวต้องไปไว้ข้างล่างเลยอ่า ตรงนี้เราย้ายได้นะ สลับไปสลับมาได้นะครับ ไม่เป็นไร อ่า label text แล้วเราก็ไปเลือก duplicate นะ มีสองอัน เลือก get ตรงนี้นะครับ อ่า duplicate ออกมา มาต่อตรงนี้อีกอัน โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปปุ่มที่สอง ปุ่มที่หนึ่งเสร็จละ Camera แค่นี้ ปุ่มที่สองนี่จะเป็นเรื่องของการสแกน เราก็บอกว่า ปุ่มที่สองเอาไว้ตรงไหนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้วางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ มีพื้นที่มากมายไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ เราสามารถเลื่อนหน้าจอได้ button ที่สองไปเลือก barcode barcode scanner ก็ไปหาคำว่า call barcode do scan ถ้าคลิกปุ่มที่สองให้ทำสแกนนะครับ สแกน barcode หรือ คิว อาร์ code เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ barcode scanner อีกทีนึงนะครับ หลังจากที่สแกนแล้วจะให้เกิดอะไร อ๋อหลังจากที่สแกนแล้วเกิดอะไร label หนึ่ง ปึ๊บ เราก็ไปเลือก set label text to set label text to วางไว้ปึ๊บ โอเค set label ก็เอาเมาส์มาวางไว้จะขึ้นตัวแปรขึ้นมาให้ เลือก get result นะครับ มาวางไว้ต่อนี้ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งปุ่มเนาะ ในปุ่มที่หนึ่งปุ่มที่สองปุ่มที่หนึ่งเป็น Camera ปุ่มที่สองเป็น Barcode สแกนนะครับ ต่อไปปุ่มที่สาม <coughs> ก็เหมือนเดิม คลิกปุ่มที่สามแล้วจะให้เกิดอะไร นะครับ เราก็บอกมาที่ Camera นะครับ Camera มันจะมีคำว่า Toggle Light ตัวนี้คือ มันอาจจะเหมือนกับกล้องนะ แต่นี่ Toggle Light ก็คือไฟฉาย ให้เรียกไฟฉายมาปึ๊บอืม ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ ต่อไปเราจะทำการทดสอบกันละนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ เราคลิกที่ Test หน้านี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรากลับหรือจะกลับไปที่หน้า Designer ก็ได้นะครับ โอเค ตรง Test นะครับ คลิกที่ Connect to Component ก็จะขึ้น คิว อาร์ Code มา เวลาทดสอบเราจะใช้เฉพาะตัวนี้นะครับ Add Kodular Component คลิกเข้าไปแล้วก็มาคลิกที่ Scan คิว อาร์ Code ก็ไปสแกน จับได้ปุ๊บ รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราทำแบบ <coughs> ทำการทดสอบแล้วนะครับ ได้ผลแล้วเราก็ทำการติดตั้งก็ได้นะครับ อ้าว ตัวนี้ไม่แสดง เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่แสดงเพราะอะไร เราก็ไปดูได้ในขณะที่เนี่ยเราผม ย้ายนี่แล้วกัน ตัว image นะครับ image ตรงนี้เราไม่ได้ ขึ้นไปเราอัปโหลดไว้แต่เราไม่ได้เรียกใช้เห็นไหมครับ เราก็ไปเลือก student นะครับเป็นหน้าปกของเรา ปึ๊บเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาทันทีเลยนะเห็นไหมเวลาเรา <coughs> ขณะที่เราทำไปเนี่ย ในขณะที่เราทำไปเนี่ยเราสามารถที่จะ ทดสอบปรับแก้ไขตรงไหนที่เราลืมไปหรือยังไม่ได้ทำเนี่ยเราก็สามารถทำได้เห็นไหมครับก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้ละรูปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ เนาะ ก็คือ รูปกล้องถ่ายรูปนะครับ คลิกที่กล้องถ่ายรูป อ่าเห็นไหมครับเราก็จะมาถ่าย ถ่ายตรงไหนดี ถ่ายหน้าจอโทรทัศน์กำลังดูแบดมินตัน ถ่ายเอาคลิกปุ๊บ อ่า นะครับก็ใช้ได้ ฮะ คลิกที่หมายถูกอีกที ตรงนี้นะครับคลิกถูก อ่าก็โอเค เห็นไหมครับก็จะไปเก็บไว้ใน Storage Emulate Picture Kodular เรียบร้อยละ ลองทดลองไฟฉายสิ นะไฟสว่าง ครับไฟฉาย พอดีหน้าจอไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรเนาะ แต่เป็นตอนนี้เป็นไฟฉายละนะครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้ ต้องทำการติดตั้งก่อนนะครับถึงเอ้ยเวลาเราสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยจะขึ้น จะขึ้น ยู อาร์ แอล หรือลิงก์ขึ้นมาให้ถ้าเราต้องการคลิกนะหรือสแกนแล้วไปปรากฏที่หน้าเว็บไซต์นั้นเลยนะครับเราก็ต้องต้องสร้างปุ่มที่ชื่อ Open Link ขึ้นมาก่อนนะครับเราถึงจะทำได้ โอเคนะครับสำหรับการเรียนนี้ ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในเรื่องต่อไปนะครับสวัสดีครับ